ใส่ดีสีมันของมันลำเนี่ยเขาว่า
อืมมื้อนี้ครับ โชคดีได้กินก่อยครับ อิพากเอ้ยแซ่บบ่
เสียบบ่ เอ้ยมันยังสิบ่ดื้อบ่มึนบ่เนาะสิบ่ดื้อบ่มึนเพิ่นว่า
มันบอพอแล้วเขาบอหลักสวย
อืมบ่ดื้อบ่มึนเนาะ นางเอกนางเอกมาลำตามมาเป็นแพง
โอ้ยอย่างนั้นเอกของ
ตัวไรพี่ตัวกง ตัวไรบ่ครับพี่พ่อ
จักขี่ขาจ้ะ
ทีมยางอ่อนอวยซื่อ
อยากมาเยอะกับผีดิ เอ้ามาแล้วบ่พี่บาโก้
เปลี่ยนคือว่าจังหวะ
ครับครับ
เพิ่นมาไหนวะว่า
ครับเอาเลยครับ ซ่อนสดเอาครับ
เพิ่นมาผมบ่อยากทักเนาะ อันแถวบ่บ่ระเบิดนี่มีแต่บ้านผมเลยมาบ้านกันแล้ว
กินเส้นเลือดจริง
นี่แหละเนาะ
เพิ่นมักร้อยเลือดเอาบ่ครับป้าแม่
เรื่องข่าวในเบียร์
เอาเขาบ่เอาเขาบ่
ส่วนเราแล้วแต่บ่เศร้าเราบ่กิน
เดี๋ยวนางรถพ่อไปนี่ไป
แต่มือสอบ
นางรถพ่อไปข้างคนอ่ะ
ตอนอยู่เคียง
ลุกมาเลยเออ
ส่วนเราแล้วเราหยิบแล้วเราบ่เราเราบ่หยิบไผ่นะ
หอยอยู่กันเลยอุ้ยน้ำเนี่ย
ผู้ใด
หอยอยู่มองคนขับมันไหนข้างขวาน่ะหามาเลย
ไม่ดีแล้ว ยูทูบเบอร์
เอ
ส่วนส่วนเราเสียมตับนะ เราบ่เอา
ยังซอยจูบ่ฮะ
ซอยจุ
ซอยจู
ซอยจูกินอยู่พอแต่ว่าใส่
เราบ่เอาดำ
เอาเพิ่นว่าดิเอาบ่ดื้อบ่กล้าขอกินได้เพิ่นว่านี่ล่ะเออแล้วเขาน่ะเขามากันอันไอ้
เลือดนี่บ่
อุ้ยน้ำเปียก เอามาแต่อันที่พูบน่ะนี่
โอ้ยเขาก็มาติดรถไปสักคันหนึ่ง อยู่ในรถผม
เอามาแต่ที่พูบตัวนี้เขานี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสั่งให้ย้ายรถนะ
มื้อแรงบัตรจักบาทครับนี่
ได้ย้ายรถออก เจ้าที่เพิ่นสั่งให้ย้ายรถออกจากนี้บัด
บัตรฟรีบ่บ่แรง
ก็เลยได้ย้ายออก
รู้สึกบ่ได้ง่ายรถดีบ่เหรอ
บัดเขามันติดไปอยู่ในรถพุ่นบัด
อ่า
ต้องเหมาะได้ครับเนี่ยผมจอดรถเนี่ยเหมาะได้ผมเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว ได้ละ
อืม
มันน่ากินผมอยู่เลยวะ
ผู้สาวเดี๋ยววะ
มันสมนะ
เอาซ่อนสดมันค่อยดีนั่นครับว่าน่ะ
บ่กินซื้อสดเอา สดสดนะสดให้เพิ่นเบิ่งนะ
เพิ่นยังบ่ได้ฝันหรอกครับ
มาสดสดให้เพิ่นทายจักบาทได้เด้สดพี่โจให้เพิ่นจักบาทได้เด้ คือวันนี้สู้เราสิสดจะโลเด้เราเฮ็ดดีดีเด้ แต่บ่กินเด้อเนี่ย
อื้อหือ สุดยอด
อืม
สุดยอด
แบบ
ต้องเราเขาจักหน่อย
ผักพัน
สูบเพิ่น ลาไปกินเขา
แต่มึงได้พอลาเห็นน้ำปู
กินเขาลูกมา
มาขาวมา ขาวขาว
เราเขาวะเราเขาวะ
ครับยังอยู่
บาดดิกินบ่เป็น
อีพอเป็น
อ่า
มันอยู่ในวัด กินได้แต่ผมผู้เดียวเจ้าวัดอนุญาตแล้ว
อืมนี่ล่ะ
เดี๋ยวก็นากันเดียว
โอ้ผมบอกกินครับ
ผมไม่กินหรอกครับแต่ลูกพ่อเลย
ครับ ดีมากดีมาก
มาเสื้อ
ดีมากดีมากมันเป็นหน้าที่
เป็นเป็นคณะผมก็บ่กินที่กันครับผมชอบกินเหล้ามาหลายปีแล้ว
เป็นระเบียบ ครับเป็นระเบียบเป็นระเบียบเป็นระเบียบ กฎคือกฎกติกาคือกติกา
กินเหล้า การขับรถมันไม่ดีสำหรับผู้โดยสาร
โอ้ยบ่ได้เลยเขารับผิดชอบชีวิตคนหลายเด้
เดี๋ยวมีปัญหามากถึงได้
รับผิดชอบคนหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวพอแต้มมาให้ละ
เอานั่งเลยครับ
ตัวเนี้ยหรือว่า
หนูสูงอ่างกว้าง
รวมตัวกินโอ้โหสุดยอดเยี่ยม <laughs> แซ่บปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะเป็นคือทูเบอร์นะ
เวลาสิได้เป็นนางเอกอยู่ดอกตาก
นั่งมันอัว
คิ้วโค้งโค้งน้องอยู่กันหัวหน้าเพิ่นบ่ตัว
เดี๋ยวอัน ได้เป็นอยู่ดอกคันบ่เหี่ยวใส่บอลก่อน
เอาอย่าเล่าผัวก่อน
บอกอยู่ให้บอล
บ่ได้เด้ ยังไงอยากได้ผัวได้บัดนี้
อืม
ดูว่าลาอยากได้จักร้อยคนเลยพ่อ
บ่เอาของถือบ่เอาหัว
อืม อืม
อืมบ่
ครับ
อืม
อยากได้บ่แห้งก็บ่ไว้เอาเนาะ
เบียร์
ฮะ
พากันใจว่าสาเหตุที่มันเป็นนางเอกก่อน
บัตรเท่าไรครับอยู่นี่มื้อแลง
รู้ครับ
บ่ถามหัวหน้าบ่
เขาเราก็สวยเนาะเพิ่นก็อยากหัวเฮาเพิ่นก็เลยบอกว่าสั่นเพิ่นอยากผู้บ่าวมาจีบนะ
บ่รู้เท่าไหร่
เลยบอกดักไปก่อนอยาก เป็นการแบบดักทางผู้บ่าวไว้นะ
กูได้ตนเขา ก็ไปแล้วก็ไปเหี่ยวใส่เขา
แม่นแล้วมันน่ะ
อืม
ยาก
บ่
เรียกกันยาก
อยู่ทั้งรถเหม็นได้เงี้ยวเต็มอยู่
อืม ไอเบียร์ขึ้นไปแทงคัก
บ่ ผมบอกได้
อย่าเว้า
บ่ผมได้ยินอยู่แต่ว่าบ่เบา
อืมอย่าเว้า
ลาเหี่ยวเซบ้านบ่ลูก
แมน เหี่ยวสมมุติสมมุติต้องเถอะย่างออกฉากกันเหี่ยวเต็มสินอยู่
เขาเอิ้นว่าฟันเปียกพอเขาฟันเปียก
บ่แม่น
บ่มียาเด้
สายสายอยู่บ่มีเอาอย่า
อ้าว
บ่มียาอยู่
หาหมอ
ขอไม่อยาก
ยาดี
เอาพอแล้ว
เพิ่นมักความเป็นธรรมชาติไหม
เพิ่มเพิ่นมือละสามมือละสามโหลกับบ่อยู่น่ะ
โอ้ยหลายกว่านั้น
โอ้ยจะว่าให้ลูกหลาย
เบียร์มันติดมันติดกินกินนี่ไปแล้วมันกินประจำตัวไปแล้ว
มันกินประจำตัวเพิ่นน่ะมา
พอมันเปลี่ยนปุ๊บแอปจืดๆบ่ได้เลย
<laughs> ก็บอกเกิน เกินสัตว์
เพิ่นแนมหาบ่เห็นได้เพิ่นส่งแบบ
หากินเขาแล้วบ่
มันจะกิน
หาอยู่บ้านนี่บ่
กินออกแล้วเหลือง
เฮ้ย
ที่บ้านพวกสูง
โอ้สูงโอ้มาไก่ตัวย่างมาบ่
ขี่รถขี่รถมา
โอ้มาเอาบุญมาเอาบุญว่าไง
มื้อเช้าพอตกแห้งๆเนาะ
ออกออกจากไสมากกว่า
สาเหตุที่บ่ได้เป็นนางเอกเรียบร้อยโพด
ยังบ่ออกจากเทยภูมิหรอกครับ
ฝนตก
ผู้เขียว
ฝนตกมันบ่
มันเรียบร้อยโพด
ครับตกอยู่
อยู่ไหนอยู่ผมบ่
ยางกระดับเทือเพิ่นมาเป็นยางลงจงกรมเพิ่นบ่ให้ไปไหน
ผู้เขียวครับมื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่
ผมก็อยู่พวกเดียวกันดิ เพราะว่าอยู่พวกเดียวกัน
ท่านบาไปไหน
ตั้งรถ
ออกจากโรงแรม
นอน
คนดีบ่
บัวมาฝนก็ตกคือกัน
คนดีบ่พวกเดียวอ่ะ
แต่
ยางแบบ
เพิ่งตกแล้วครับบ่รู้คือกันว่าตกแห้งบ่แห้ง
กินแล้ว
เขาบอกอยู่ชุมแพสิ
กินมาม่าแล้วเพิ่นน่ะ
ชุมแพบ่
จอย
บ่ผู้เขียว
ผู้เขียว
ระวังหมุนขึ้นเนาะ
อืม
ผมอยู่ผู้เขียวกันนี่แหละ
มันไปไกลบ่มืออื่นน่ะ
มื้อเงินไปว่าปีเป็นบ่ครับ
อืม
สามสิบแปด
สามสิบแปดโลจากที่ไป
อืม
ไกลๆเนาะ
ว่า
ว่าปีอยู่ไอ้เสือโกกมันบ่ของเก่ามันบ่
ไกลๆแล้ว
แมนแมนคนว่าอยู่ใกล้ๆ
อยู่อยู่เสือโกกของเก่าล่ะ
เขาบอก
แม่นของเสือโกกล่ะเพิ่นว่า
ว่าห่างจากงานเสือโคกประมาณสามกิโล
หาโลหาโล
หาโลจากเสือโกกไปมันห้ากิโลเพิ่นบอกบ้านดงน้อยบ่เหรอ
บ้านสาวบ่
ไปหยัง
เพิ่นส่งให้ผมอยู่งานน่ะมันว่ามันนี่จากกันไปก็บ่ไกลดอก
อ๋อเสียบ
ภูเขียว แต่เสือโกกมืออื่นมือฮื้อก็สิไปเมืองเลยแม่นบ่
โอ้แน่นอน
บ่
เออบ่แม่นไป ไอ้ขอนแก่นก่อน ไปยังกับบันแฮดบ่ครับ
ปล่อยบักหน้าจัง
บันแฮดก่อนค่อยไปเมืองเลยเนาะ
เพิ่นมักลำเลือดจังซี่นะ
ไม่แม่นเบียดไส้แล้วบ่เนี่ยตกหลุมบ่เนี่ย
เอา
รถปาโก้อะครับ
อีหลีบ่
แต่คนจอดได้บ่เหรอมึงนี่เหรอ
เมื่อ
บ่ได้มาครับไฟเพิ่นบ่
ต้องเลื่อนต้องเลื่อน
สวัสดีค่ะพี่น้องคะคุณปอชนเวลาเปิด OFFICIAL ค่ะ เราก็มานั่งกินข้าวกับอีพ่อนะคะพี่น้อง
ต้องเลื่อน
เพิ่นกินน้ำก่อยให้กันพี่น้องเรื่องปกติมันพอปกติแบบ
คุณ รถบัสเข้าจากข่าวผม
บุรีรัมย์จ้ะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บุรีรัมย์เพราะฉะนั้นคืออุบล
พี่น้องเบอร์เบอร์คำหนึ่ง จะคำก่อน
บ่ได้ไปได้ไป
มาแล้วเดี๋ยวไป
เนี่ยรถพ่อเนี่ยรถ แซ่บนะทุกคนแซ่บมาก พอป้าเขาสิได้ปิ่งป่ะ
อืม จริงเหรอ
ก็อยากไปเนาะพี่น้อง
ไม่ยัง เอามากินแล้วหรอบ่ บ่อิ่ม พี่น้องครับพอกันคลิปหน้าด้วยครับพี่น้องเออ บรรยากาศสดๆเลยครับ